ไตมาสี่ปี ผิวคล้ำดำแล้วก็คัน เรามาดูเลยนะ ความผิดปกติของผู้ป่วยโรคไตอาจารย์เปิดตำราให้คุณดูเลยนะ โรคผิวหนังที่เกี่ยวข้องกับโรคไต มีหลายสาเหตุมาก อันแรกสุดก็คือ เขาบอกเลยว่าโรคไตเรื้อรังจะมีอาการคันร่วมด้วย เนื่องจากสาเหตุอะไรนี่นี่นี่ผิวของคนไข้โรคไตตามเอกสารนะ นะฮะตามเอกสารนี่นี่นี่จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคล้ำดำนะนะ เกิดจากอะไรแล้วมีทางรักษาอย่างไร ถ้าเกี่ยวข้องกับผิวนะ อาจารย์บอกได้เลยว่าต้องให้วิตามินอีเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ถ้าคุณเป็นไตแล้วเนี่ย บางคนเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ยบางคนเป็นอย่างนี้เลยขยเยอเลยเห็นไหมบางคนเป็นขยเยอเลย ซึ่งอาจารย์บอกได้เลยว่าพวกนี้มันเกิดจากความผิดปกติของการที่ไม่สามารถจะผัดเอาสารพิษที่มันอยู่ในบริเวณผิวเนี่ยออกมาได้ สังเกตดูคนที่เป็นโรคไตไม่ค่อยมีเหงื่อไม่ค่อยมีปัสสาวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่า คุณต้องมีโอกาสที่ไปตากแดดนิดนึง แล้วก็พยายามทำให้มีเหงื่อออกนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดบางคนเล็บก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะนะคะเล็บก็มีปัญหาคุณลองเช็คดูว่าเล็บคุณมีปัญหาไหมซึ่งมันเป็นผิวหนังเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการคันลองไปเช็คดูว่ามันมีเวลาดีๆของวิตามินอ ีนะอาจารย์บอกเลยเวลาดีๆของวิตามินอ ี คุณไปหาดูชีวิตคุณจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้สวยมากเลย แล้วก็ ใช้แล้วผิวหนังจะชุ่มฉ่ำเด้ง เวลาดีๆของวิตามินอ ีไปหาดูนะ